สวัสดีครับหมออรรถพรนะครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับวันนี้เนี่ยจะมาตอบคำถามคนที่ชอบ สอบถามหรือสงสัยว่าขอบตาดำนะครับ ถุงไขมันใต้ตา เป็นจากอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็การรักษาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับวันนี้ก็เลยจะเอาภาพมาให้ดูซึ่งเป็นภาพเขาเรียกเป็นกายวิภาคนะครับจะได้เห็นชัดๆว่าเวลาที่เราเริ่มมีอายุมากขึ้นเนี่ยนะครับนะแล้วก็ลักษณะของถุงนะครับหรือว่าเป็น เหมือนกับว่าเป็นรอยดำรอยคล้ำใต้ตาเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับเรามาดูภาพตัดตามขวางนี้ดูนะครับส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่เป็นสี แดงๆส้มๆหน่อยนี่คือกล้ามเนื้อนะครับซึ่งอยู่ใต้ผิวหนังนะครับส่วนใต้ผิวหนังเราเนี่ยนะก็จะมีส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นไขมัน ตรงส่วนนี้คือเป็นไขมันตรงส่วนนี้ก็จะเป็นไขมันนะครับจะสังเกตว่าตรงนี้มันจะมีเหมือนกับว่าเป็นเอ็นล็อกไว้อยู่ อันนี้คือเบอร์1 เอ็นล็อกอันแรกเลยนะครับอันที่2คือเอ็นตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเบอร์2นะครับนะเวลาที่คนเกิดเป็นถุงเนี่ยเป็นถุง2ชั้นเนี่ยนะครับนะหรือถุงใต้ตาหรือเกิดเป็นสีคล้ำๆใต้ตาเนี่ยนะครับอธิบายส่วนนึงคือจากส่วนนี้นะครับเรามาดูกันอย่างเช่นตัวอย่างนะครับอย่างเช่นในกรณีนี้อันนี้คือถุงนะครับแล้วก็อันนี้คือด้านบนนะฮะมันจะมีเป็นเหมือนกับ เป็นเอ็นหรือเป็น ligament นะครับสองอย่างนะครับทำให้ตรงส่วนนี้มันนูนขึ้นมานะครับและเกิดเป็นรอยคล้ำใต้ตาหรือว่าเป็นเกิดจากแสงเงาขึ้นมานะครับอันนี้เกิดจากกายวิภาคอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ภาพที่2ก็คล้ายๆกันนะครับคนที่มีตรงนี้มีไขมันในส่วนนี้นะครับแล้วก็จะเกิดเป็นเงาตรงนี้ขึ้นมาหรือเป็น shadow ขึ้นมานะครับตรงนี้ก็เกิดรอยคล้ำจากการที่มีไขมันที่มันโป่งขึ้นนะครับที่ว่ามันเริ่มมีหย่อนขึ้นนะครับส่วนอีกกรณีหนึ่งบางกรณีเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจาก การเกิดจากไขมันของใต้ตานะครับแต่ว่าอันนี้เกิดจากว่ามีเหมือนกับเป็นการอักเสบของใต้ตาทำให้เกิดเป็นแดงๆขึ้นมาได้หรือแม้แต่ที่เรียกว่าเป็นเหมือนกับการ เขาเรียกเป็นไม่มีถุงไขมันเนาะแต่ว่าเกิดจาก สีพิกเมนต์เนี่ยมันเกิดการสะสมในชั้นนี้นะครับซึ่งการรักษาของแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันอย่างเช่นถ้ามีไขมันนะครับหรือว่ามีเป็นเหมือนเอ็น2ชั้นอย่างที่เมื่อกี้บอกการทำผ่าตัดคือเข้าไปผ่าตัดเพื่อที่จะเลาะไอ้ตรงส่วนเอ็นออกเอาไขมันออกแล้วก็ดึงให้มันตึงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขด้วยวิธีการทำผ่าตัดนะครับส่วนในเคสที่เกิดจาก มีการสะสมหรือว่ามีพิกเมนต์นะครับทำให้เกิดรอยคล้ำใต้ตากรณีอย่างนั้นเนี่ยอาจต้องมีการใช้ ครีมบำรุงนะครับหรือการใช้เลเซอร์บางส่วนนะครับซึ่งเป็น non surgery นะครับเรามาดูอีกกรณีนะครับอย่างเช่นกรณีที่ว่าถ้ามีถุงนะครับหรือว่ามีเป็นร่อง เขาเรียกว่าเป็นร่องน้ำตานะครับมี tear trough หรือว่าเป็นร่องน้ำตาเวลาที่ตาน้ำตาเราไหลออกมานะครับ ในกรณีอย่างนี้เราต้องทำรักษาโดยวิธีการทำผ่าตัดนะครับซึ่งผ่าตัดเนี่ยนะฮะก็จะมีคร่าวๆเลยคือว่าหลังจากที่เราเปิดแผล นะครับชิดขอบขนตานะครับในส่วนนี้นี่อันนี้คือไขมันนะครับมันก็จะมีไขมันออกมาแล้วก็เอาไขมันออกนะครับแล้วเราก็เข้าไปเลาะไอตัวของเอ็นหรือว่า ligament ที่เมื่อกี้รูปแรกที่บอกไปพร้อมกับดึงยึดขึ้นนะครับกรณีทั้งหมดเนี่ยเป็นลักษณะของการทำผ่าตัดที่เขาเรียกเป็นการทำผ่าตัดตกแต่งถุงใต้ตานะครับผ่าตัด ถุงใต้ตาเนี่ยปกติแล้วจะเป็นการทำผ่าตัดเล็กนะครับก็คือว่าใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็หลังทำผ่าตัดเนี่ยคนไข้ควรจะต้องดูแลที่สำคัญคืออย่างเช่นการประคบเย็นนะครับการประคบเย็นเนี่ยเมื่อเลือดหยุดเร็วขึ้นก็จะไม่ค่อยเขียวง่ายนะครับแล้วก็ โดยปกติแล้วเราก็ตัดไหมที่ประมาณสัก7วันนะครับหลังจากนั้นก็จะมีบวมมีเขียวอะไรได้บ้างเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ไอ้ตรงส่วนที่มันบวมเขียวตึงๆเนี่ยจะค่อยยุบไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละวันแต่ละที่แต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนนะครับแล้วก็จะไปเข้าที่ที่ประมาณ3เดือนครับขอบคุณครับ